อืม
ขึ้นไว
อืม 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 รีบก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอยู่
ฟังวอลเลยนะ
โอ้ยเธอมาไลฟ์อะไรตอนนี้
โดนแน่เขายิงมาแน่
เอ
กล้องนี้รับเต้ย
้ยทุกคนค่ะไม่ควรดูตอนนี้คนจะป๊อปหนูขอป๊อปแป๊บนึง
ตาย สมน้ำหน้า
เราจะไลฟ์จนกว่าจะตื่น
ทำไมอ่ะพี่ทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ด้วยพี่เบส
พี่ต้องสั่งค่ะ
พี่ต้องค่ะ
พี่ต้องบอกให้มาดูตอนที่หลับแล้วน้ำลายยืด
โอ๊ยตื่นแล้ว
ให้เดินมาจากตรงนู้น
โอ๊ยตื่นแล้ว หนูไม่หนูนี่หนูคุยอยู่โทรศัพท์หนูไม่ได้หล
ซ้อัมบทชู
บ ใช่โอ๊ยบ้าไปแล้ว
นี่มาแล้วน้องอายน่ารักจังเลย
โอ๊ย อืมคือหนูหลับอยู่ อืมใช่ คือแค่ถ่ายรูปก็พอแล้วนะแต่คือแบบว่าทำไมจะต้องไลฟ์กันด้วย
อ๋อครับขอบคุณ
<laughs> ไม่เข้าใจ
อายไหมอายไปนอนไหม
พี่ต่อพี่ต่อให้พี่ต่อดีกว่าปะคุณแม่บอกมี
อื
มีที่นอนตรงนั้นสองที่อายไปนอนไหม
ที่นอนตรงนู้น
มหนูตื่นแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะหนูเอ้ยหนูหนูไม่หลับหนูไม่ง่วง
เมื่อกี้ไม่ได้หลับ
พี่ต่อ
อืม
บอกพี่
พี่ต่อ
โอเค
ต้องว่าเมื่อกี้ไม่ได้หลับ
อ่า
ต่อครับ
ถ่ายเรื่องเส้นสนกลรักค่ะ
ตรงนี้มีที่นอนมันเย็นแล้วพี่
เส้นสนกลรัก
มันเย็นแล้วตรงนี้คุณแม่บอกว่าเย็นแล้วลมแรงเย็นแล้ว
My Hero พี่เตยพงษ์ อืม
เดี๋ยวกลับไปดูเต้ยนะ
ไปดูเต้ยไปดูเต้ย ผู้ส่งผู้ส่งรายการนิดนึงผู้ส่งผู้ส่งตะโกนนิดนึง จะไปดูเต้ยกันนะคะ โอเคพอแล้ว